อ้าวกลับมาอยู่กับมาเรียนเหมือนตามเคย ก็มีกิจกรรมอีกอันหนึ่งนะ ก็จะเป็นของขวัญสุดคุ้มเนาะข้างในกิจกรรมเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันเลยนะไปไปทุกคน อันดับแรก อันดับแรกนะ ให้ก็กดมาที่สิทธิ์เหมือนเดิม กดมาที่สิทธิ์แล้วก็มาตรงนี้ซ้ายมือล่าง แล้วก็ไปเจอคำว่าของขวัญสุดคุ้ม ก็กิจกรรมนี้ก็จะเป็นการอัพตัวเนาะ เริ่มต้นที่แปดสิบแปด อาร์ ซี แล้วก็รับฟรี แล้วก็รับฟรีอันหนึ่ง แล้วก็มาอีกอันหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบแปด แล้วก็มารับฟรี แล้วก็มาอีกหนึ่งก็คือสองร้อยแปดสิบแปดเนาะ แล้วก็รับฟรี แล้วก็มาอีกอันหนึ่งก็คือสี่ร้อยแปดสิบแปด แล้วก็รับฟรี อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเก้าร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็รับฟรี อีกอันหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็รับฟรี อันสุดท้ายก็จะเป็นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็รับฟรีเนาะ ก็กิจกรรมนี้ก็จะเป็นการอัพตัวให้คุ้มๆนะละส่วนเก้าร้อยเก้าสิบแปดก็จะเป็นตัว ไอเขาเรียกอะไรลิงก์เสมือนเนาะ ก็คุ้มอยู่นะ เนี่ยอันนี้ก็จะได้ตั้งห้าร้อยอันคิดตามส่วน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็จะได้ หนึ่งพัน เนาะ กับคลิปทองสอง แล้วก็กุญแจอีกห้าเนาะ ใครมีทรัพยากรมีทุนทรัพย์เหลือๆก็ไปจ่ายกันได้